สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้นะครับเราขอพาทุกท่านมาชมละมุดกันนะครับ ละมุดอยู่ในตะกร้า ดกๆเลยนะครับ สายพันธุ์กระสวยมาเลยนะครับ กรอบหวานนะครับ สายพันธุ์นี้จะมีลูกดกนะครับ ละมุดสายพันธุ์นี้มีขายวางจำหน่ายตามตลาดทั่วๆไปนะครับ ละมุดสายพันธุ์นี้ จะดกนะครับ ลูกลูกก็จะใหญ่ด้วยนะครับ จะมีรสชาติหวานอร่อยนะครับ หวานกรอบเลยนะครับ อันนี้ปลูกไว้ในตะกร้านะครับ รอดจากน้ำท่วมนะครับ ออกดกๆเลยนะครับ ละมุดพันธุ์กระสวยมาเลนะครับ ชมละมุดดกๆฟังเสียงพิณเพราะๆกันนะครับ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกเลิฟขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดสมมุ่งมั่นปรารถนานะครับนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนนะครับ ไม่เจ็บไม่จนโชคดีร่ำรวยเงินทองนะครับ ขอรบกวนทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้พบกันคลิปหน้าคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ